สวัสดีครับ KCTV ครับคนทุนหน่อยเฮ็ดเกษตรครับมื้อนี้ผมมาเกี่ยวเขาครับ เกี่ยวแล้วแล้ว ก็เลยเฮ็ดอันนี้ให้เบิ่งครับนี่ อืมเฮ็ดปี่ให้เบิ่งครับนี่นี่เอ็นต้นต้นเขาเด้ครับนี่ ตัดเขาเขาเอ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 าไอ้ต้นเขามาแล้วเขาก็ตัดออก ตัดมองคอมันไหมครับ แล้วเขาก็เอาอันเกี่ยวนี่ ปาด นี่ปาดปาดตรงนี้มันนี่ แล้วก็แทงมาจังสี่วะ บานี้ก็เอาอัน เอานี่ครับนี่เอาใบเขาที่มันแห้งแล้วครับเสียบเข้าไปทางในจังสี่ เสียบปึ๊ดเข้าไปจังสี่ หมุนเอาใส่ทั้งในไอ้ ปีนี่มันออกไหมครับไอ้ต้นเขามันออกนะมันสิเป็นปีเด้ครับบัดนี้ นะทางนี้ แล้วสิเป่าให้เบิ่งครับ เห็นว่าครับมันสิดังอมอมเป่าเป่าเลย อันนี้อันนี้เสียงปี่ผมมันต่อ นี่เฮ็ดจากโกเก่านี่ครับนี่ นี่ไป วิดีโอนี่ครับวิดีโอนี่ครับเอามาเฮ็ดปี่ให้เบิ่งซื้อครับเลย แต่แดแต่แดครับ นี่ <laughs> ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ KCTV คนทุนหน่อยเฮ็ดเกษตรครับ พามาเฮ็ดปี่ครับ